สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันหยุดยาวในครั้งนี้บ้านเราก็ออกเดินทางกันอีกครั้งค่ะสำหรับจุดหมายปลายทางในครั้งนี้ก็คือ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ สำหรับที่แรกที่เราจะไปกันวันนี้นะคะ ก็คือร้านป้ายูรแกงป่าค่ะ ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองเลยนะคะสำหรับใครที่กลัวหลงทางนะคะ ก็ปักหมุดมาที่สุสานทหารสัมพันธมิตรดอนรัก หรือว่าพิพิธภัณฑ์รางรถไฟไทยพม่าได้เลยค่ะถาดซ้ายมือเป็นเนื้อเก้งนะคะ
เนื้อวัวเนื้อกบนก
เมนูส่วนใหญ่ของร้านนี้จะเป็นแกงป่าแล้วก็ผัดเผ็ดค่ะ แต่ถ้าหากว่าใครกลัวเผ็ดคุณป้าก็มีน้ำซุปแบบนี้ไว้คอยบริการด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เซนสั่งเป็นเก้งกับหมูป่ามากินค่ะ น่ากินมากเลยค่ะทุกคน หอมมากๆ เสร็จแล้วเราก็เดินไปที่โต๊ะกันได้เลยค่ะ เซนแอบมาสั่งหมูทอดกับพริกกากหมูแบบแห้งค่ะ น่ากินแล้วก็อร่อยสุดๆไปเลย
แคบหมูทอดนะลูกนะ
เดี๋ยวน้องสีจะมาชิมให้ดูนะคะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ โดยรวมรสชาติอาหารถือว่ากลมกล่อมแล้วก็เผ็ดจัดสุดๆเลยค่ะ คุณพี่เจ้าของร้านก็อารมณ์ดีมากๆเลย แถมราคาอาหารก็เข้าถึงได้ง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็ยังมีหลากหลายเมนูมากเลยนะคะ อย่างในภาพก็เช่นไข่ต้มหมูทอดผัดฟักทอง ผัดเผ็ดหน่อไม้ผัดเนื้อผัดปลาดุกก็ยังมีอีกเยอะมากเลยค่ะ
อืม
สนนราคาอยู่ที่
465 บาท
คุณแม่ก็สั่งผัดนกนะคะ แล้วก็กากหมูทอดกลับบ้านด้วยค่ะ
กินข้าวเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่สะพานข้ามแม่น้ำแควกันต่อ
ระหว่างทางก็จะผ่านสุสานแล้วก็พิพิธภัณฑ์ทางรถไฟไทยพม่าด้วยค่ะ สถานที่ต่อไปนะคะ เรามุ่งหน้ามาที่สะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะ หลังจอดรถเสร็จแล้วก็เดินมาดูสินค้าที่อยู่ระหว่างทางแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีของขายมากมาย มีตั้งแต่พระเครื่องกระเป๋าของเด็กน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะกำไลหยก หรือว่ากำไลสวยๆงามๆเข็มขัดหมวกยังมีเลยนะคะ ใครร้อนก็มีร่มขายด้วยค่ะ ส่วนเซนก็คือร้อนร้อนมากร้อนสุดๆ ไปค่ะเดินทางกันต่อค่ะ แม่กับสีนี่เดินนำหน้าไปเลยนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวกันในช่วงวันหยุดนะคะ ผู้คนก็เลยจะเยอะเป็นพิเศษค่ะ โดยสะพานข้ามแม่น้ำแควแห่งนี้นะคะ สร้างขึ้นในระหว่างสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางรถไฟของกองทัพญี่ปุ่น จากสถานีชุมทางหนองประดู่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ไปที่เมืองทันบูซายัตประเทศพม่าค่ะ ซึ่งกองทัพญี่ปุ่นนะคะ เลือกสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควที่บริเวณบ้านท่ามะขามนะคะ เนื่องจากพื้นดินนะคะ ในบริเวณนี้มีความหนาแน่นและระยะแรกนะคะ สร้างเป็นสะพานไม้ชั่วคราวก่อน ซึ่งห่างจากสะพานปัจจุบันไปอีก 100 เมตรนะคะ แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการสร้าง 3 เดือนค่ะ ซึ่งต่อมานะคะสร้างเป็นสะพานเหล็กถาวรโดยนำเหล็กจากมลายูนะคะ เข้ามาประกอบกันค่ะ และมีการวางรางโดยเชลยศึกชาวอังกฤษนะคะ ซึ่งมีความยาวทั้งหมด 300 เมตร แบ่งเป็นช่วง 11 ตอม่อค่ะ โดยสะพานแห่งนี้นะคะ เปิดใช้อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2486 ค่ะ และต่อมาในเดือนพฤศจิกายน พศ 2487 ในระหว่างสงคราม สะพานข้ามแม่น้ำแควก็ถูกทหารสัมพันธมิตรโจมตีทางอากาศ โดยการทิ้งระเบิดอย่างหนักจนทำให้สะพานเนี่ยท่อนกลางหักมานะคะ
หนึ่งสองสาม
และญี่ปุ่นก็ยอมแพ้สงครามในที่สิ้นสุดค่ะ หลังจากพักกันหายเหนื่อยนะคะ เราก็เดินไปถ่ายรูปกับป้ายสะพานข้ามแม่น้ำแควกันค่ะ
หนึ่งสองสาม แม่เหมาเรียบร้อยแล้ว
หลังจากอิ่มท้องและเที่ยวกันจนหนำใจแล้วเราก็มุ่งหน้าสู่สะพานอุตตมานุสรณ์หรือว่าสะพานมอญกันค่ะ จากจังหวัดกาญจนบุรีมุ่งหน้าสู่สะพานมอญนะคะ ใช้เวลา 3 ชั่วโมงกว่าเลยค่ะ และแล้วก็ถึงที่พักในคืนนี้ค่ะ บ้านป้าซัมมาโฮเทลอยู่ในฝั่งชาวมอญค่ะ สวัสดีค่ะ โดยคุณลุงกับคุณป้านะคะทำที่พักขึ้นมาเพื่อที่จะได้คลายเหงา แล้วก็ให้พวกเราได้มาพักกันในคืนนี้ด้วยค่ะสำหรับบรรยากาศที่พักก็คือเหมือนมานอนบ้านญาติจริง ๆ ค่ะ
ค่ะเราจะพาไปดูห้องกันนะคะ สุด เพราะว่านอนพอไหม5 คนนะเอาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็คือนอนได้หมดเลยนอนคืนเดียวสบายๆนะลูกอากาศหนาว
โหแต่เข้ามาก็เย็นนะ
อืม
หลังจากรู้ที่นอนแล้วเราก็เดินสำรวจที่พักกันค่ะ คุณป้าเนี่ยมีอุปกรณ์แต่งตัวให้พวกเราสำหรับในเช้าวันรุ่งขึ้นด้วยนะคะ ส่วนห้องน้ำห้องอาบน้ำก็เพียงพอสำหรับทุกคนค่ะ
เย็นแล้วก็เราก็นั่งกินที่นี่ซื้ออยากซื้ออะไรก็ซื้อมานั่งกิน
อืม
ไป
ลงเรือ
พาลงเรือ ปิ้งร้อนๆได้นะคะ
โอ้แถวนี้เป็นแบบนี้หมดเลยดูดิ เป็นแบบที่เราพักอะ
ระหว่างทางเดินลงไปขึ้นเรือนะคะ ก็มีของขายมากมายเลยค่ะ มีชุดพื้นเมืองน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ มีทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เลยค่ะ
อาศัยแค่นอนอย่างเดียว นอนบนรถก็นอนมาแล้วนะ
ไปค่ะ มุ่งหน้าลงเรือกันดีกว่า คุณป้าสมานะคะ มาจองเรือให้เราก่อนที่เราจะเดินลงมาแล้วนะคะ คุณป้านี่ซิ่งมาเลยค่ะ
ไปแล้ว
พักกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ว้าว ตื่นเต้นเวอร์ ไม่มีคนเลยอ่ะ เรากำลังเดินลงไปที่สะพานไม้บวบนะคะ เพื่อที่จะไปขึ้นเรือ เพื่อไปล่องเรือค่ะ
โดยในทริปนี้นะคะเราเลือกเป็น 3 วัด ก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 500 บาทค่ะ พอตกลงเรื่องราคาแล้วก็สถานที่ได้แล้วก็ขึ้นเรือแล้วออกเดินทางได้เลยค่ะ โดยจะมีไกด์ตัวน้อยของเราแบบนี้ด้วยนะคะ ร่วมเดินทางไปกับเราด้วยค่ะ ระหว่างอยู่บนเรือก็อย่าลืมใส่ชูชีพด้วยนะคะ นั่งเรือกันมาประมาณ 10 นาทีค่ะ ที่เราเห็นไกลๆนั่นคือเจดีย์พุทธคยาจำลองมานะคะ อยู่ที่วัดวังวิเวการามใหม่ค่ะ
อ๋อ
วัดศรีสว่างนาราม
อ๋ออ๋อวัดศรีสุวรรณาราม
ที่เห็นอยู่ตรงหน้านะคะ คือโบสถ์จมน้ำของวัดศรีสุวรรณารามค่ะ
ปกติตอนหน้าแล้งเนี่ยมันเดินขึ้นได้ไหมฮะ
นี่น้ำเยอะ
ครับ
ปีที่แล้วนี่แห้ง
แห้งหมดเลย
แห้งเดินได้เรือแต่ล่องน้ำ
มันสูงเยอะไหมครับเนี่ยสูงขึ้นมา
อันนี้ประมาณ3 เมตรกว่า
สูงขึ้นมานะครับ
อยู่ประมาณ2 เมตร
เฮ้ยโคตรสวย
โดยวัดศรีสุวรรณนะคะ ก็ยังเป็นศูนย์กลางระหว่างหมู่บ้านต่างๆ ที่อยู่ในเขตการปกครองในเมืองสังขบุรีด้วยค่ะ
เกาะกลางเนี่ยเป็นอำเภอสามขา
อ๋อตรงเกาะกลางนี้เนี่ยครับ
ครับ
ตรงเกาะกลางที่เราเห็นนะคะ คุณลุงบอกว่าตรงนี้เคยเป็นพื้นดินมาก่อนนะคะ
ฝั่งพม่านี่คือตรงไหนอะครับ
ข้างสะพานตก
อ๋อ
ตรงปลาย
ออกเดินทางมุ่งหน้าไปวัดที่2กันต่อเลยค่ะ วัดสมเด็จเก่าที่ตั้งอยู่ตรงข้ามกับเมืองบาดาลเลยนะคะ ซึ่งอุโบสถของวัดนี้จะถูกทิ้งร้างเมื่อข่าวย้ายเมืองสังขบุรีตอนที่เริ่มมีการสร้างเขื่อนเขาแหลมหรือเขื่อนวชิราลงกรณ์ค่ะ
ตอนนี้เราจะไปที่ไหนกันคะ
เขาพาไป
<laughs> ไปวัดสมเด็จค่ะ เป็นวัดเดียวในหมู่บ้านนี้ที่ไม่จมน้ำ
อ๋อ
เพราะว่าตั้งอยู่บนที่สูง ที่สอง
อันนี้ที่สองอ่ะ ใช่ อันนี้เราจะไปสามที่นะคะ สามที่500
ลงเรือกันแล้วก็ต้องวอร์มร่างกายกันนิดนึงค่ะ เดินขึ้นเขาไปเลย แต่ว่าเดินไม่ไกลนะคะ ไม่ถึง100ขั้นเลยค่ะ วัดสมเด็จเก่านะคะ ตั้งอยู่บนเนินเขาเล็กๆ ไม่ได้อยู่ใต้น้ำนะคะ ภายในอุโบสถก็มีพระประธานสภาพอย่างค่อนข้างสมบูรณ์เลยค่ะ รอบๆตัวโบสถ์นะคะ ก็จะมีต้นไทรใหญ่ปกคลุมดูขลังและก็ดูเก่าแก่มากๆเลยค่ะทำให้ภาพที่เราได้เห็นนะคะ ช่างงดงามยิ่งนักเลยค่ะ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวบริเวณนี้นะคะ ก็สามารถเที่ยวต่อหลังจากแวะชมเมืองบาดาลได้เลยค่ะ ซึ่งวัดสมเด็จนะคะ เป็นตัวแทนของวัดชาวไทยค่ะ ความเชื่อของคนที่นี่นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าประตูโบสถ์เนี่ยก็ต้องมีการแตะไปที่ประตูโบสถ์นะคะ แล้วก็ขออนุญาตก่อนค่ะ ก่อนกลับก็ไม่ลืมแวะทำบุญค่ะ คุณแม่ก็ใส่ตู้บริจาคค่าน้ำค่าไฟของวัดบ้านเก่าไปด้วยค่ะ น้องไกด์ตัวน้อยแนะนำว่าผู้หญิงให้ออกประตูซ้ายผู้ชายให้ออกประตูขวาค่ะ ตอนเราเดินออกมาพระอาทิตย์จ้าสวยงามมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เดินลงขึ้นเรือแล้วก็ไปต่อกันที่วัดที่ 3 กันเลยค่ะ ตอนนี้ลมแรงมากๆเลยค่ะ นั่งเรือมาไม่นานนะคะ ก็ถึงแล้วค่ะวัดที่ 3 วัดวังวิเวการามเก่า หรือว่าวัดหลวงพ่ออุตตมะนะคะ เป็นวัดที่สร้างร่วมกันกับชาวบ้านอพยพชาวกะเหรี่ยงและก็ชาวมอญค่ะ ในปีพุทธศักราช 2496 ค่ะ ซึ่งวัดแห่งนี้นะคะ จะตั้งอยู่กับใกล้ชายแดนไทยพม่าห่างจากอำเภอกาญจนบุรีราวๆ 220 กิโลเมตรเลยค่ะ โดยตัววัดนะคะจะตั้งอยู่บนเนินสูงที่เรียกกันว่าสามประสบเป็นจุดที่แม่น้ำสามสายก็คือแม่น้ำซงกะเลีย แม่น้ำบิคลีและก็แม่น้ำรันตีไหลมาบรรจบกันค่ะ และภายหลังต่อมาได้มีการสร้างเขื่อนเขาแหลมหรือว่าเขื่อนวชิราลงกรณ์นะคะ ก็เลยทำให้น้ำในเขื่อนเนี่ยเข้าท่วมตัววัด และก็อำเภอสรรคบุรีเก่าด้วย ตัววัดนะคะก็เลยได้ย้ายมาอยู่บนเนินเขาแทน อุโบสถแห่งนี้นะคะ ก็ได้จมอยู่ใต้น้ำราวหลายสิบปีแล้วค่ะ และถ้าหากจะเดินเข้าไปเยี่ยมชมความงดงามนะคะ แนะนำเป็นช่วงมีนาคมถึงพฤษภาคม เพราะว่าน้ำในแม่น้ำจะลดลงมาก แล้วก็ทำให้เดินเข้าไปในโบสถ์ได้เลยค่ะ จบทริป3วัดกันเรียบร้อย แล้วก็มุ่งหน้าเข้าสู่สะพานมอญกันค่ะ สะพานอุตตมานุสรณ์หรือที่นิยมเรียกกันว่าสะพานมอญ เป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยมีความยาวถึง 850 เมตรเลยค่ะ ระหว่างทางเดินไปร้านอาหารก็เจอน้องแมวน่ารักน่ารักด้วยค่ะ
สวยมาก อันนั้นหิวแมวหรือเปล่า
มันมีปัญหากับการที่ล็อกคอ ปงสน้อง ฝึกสมดุลตั้งแต่เด็กเลยเนี่ย
มาเดินเล่นบนสะพานในช่วงเย็นกันค่ะ เป็นวันหยุดที่บรรยากาศคลึกครื้นแล้วก็มีผู้คนมาเที่ยวเยอะมากเลยนะคะ เต็มสะพานเลยค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศช่วงเย็นที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, gotta.
เดินเล่นกันจนหนำใจแล้วก็ลงไปหาอะไรทานเป็นมื้อเย็นกันค่ะ มื้อเย็นวันนี้ขอฝากท้องไว้ที่ร้านอาหารข้างสะพานข้ามแม่น้ำเลยนะคะ วิวร้านเนี่ยบรรยากาศดีสุดๆไปเลยค่ะ ที่ร้านก็จะเป็นเมนูง่ายๆนะคะ เช่นพวกอาหารตามสั่งหรือว่าปลาในพื้นที่ค่ะ ภูเบศก็คือโดนแมลงตัวนี้ต่อยไปแล้วเรียบร้อย1แผลจ้า ระหว่างรออาหารพวกเราก็ถ่ายรูปเล่นกันจนเมมเต็มเลยค่ะ รู้ตัวอีกทีนะคะ ก็คือฟ้ามืดแล้วเรียบร้อยอาหารถึงมาเสิร์ฟค่ะ และที่เห็นอยู่ตรงหน้านะคะ ก็เป็นบรรยากาศของการรับประทานอาหารมื้อเย็นในวันนี้ค่ะ การเดินทางยังไม่จบนะคะสำหรับพรุ่งนี้เราจะไปไหนกันต่อติดตามชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ